ในการ กำหนดไปเลยนะ
อยู่ในอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ นะครับ ถึง สามสิบ องศานั่นเองนะครับ อากาศบ้านเราแบบนี้นะครับ เจ้าลูกนกนะครับ เชิญด้านในสนใจอยากชมน้องๆเพลงพวกเราสนใจเชิญได้สนใจเชิญได้เลยนะครับชุดละห้าสิบบาทนะครับ ขึ้นมาป้อนให้หันเจ้า
กำเท่าไหร่ ที่ยิงลิงจากข้างนอก
ของพี่ทางด้านนั่นเอง กิจกรรมของเรานะครับจะ ครับ นักเรียนที่เพิ่งเดินทางมาถึงครับสามารถลองรับชมในส่วนของอุปกรณ์ทางด้านนะครับกิจการเริ่มขึ้นแล้วนั่นเองครับ ช้างที่ลงเล่นน้ำที่ต่อสู้นะครับ ส่วนช้างที่อยู่ระหว่างช้างสองช้างนะครับจะอยู่ระหว่างเพียงช้างบวกนะครับจะใช้หนึ่งช้างหนึ่งช้างสองช้างสามช้างนั่นเองครับ หน้าที่ในการดูแลช้างเราเรียกว่าควานช้างช้างสี่คู่ของช้างเรียกว่าช้างตัวนั่นเองนะครับ นาทีนะครับสิบแปดชั่วโมงนะครับในหนึ่งวันที่อยู่ในการ นั่นเอง ตอนนี้นะครับจะเป็นการชุดเรียนรู้พัฒนานะครับประมาณสิบปีนะครับจะมีความการนะครับ ในวันนี้ก็นะครับให้เราได้รับชมตลอดนะครับในระยะเวลาหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับ หรือสองขานะครับที่หัวตรงกลางนะครับ และนั่นเองครับชีวิตของเราจะมีเวลาเราเป็นโชว์ที่สวยงามนะครับ ลงเล่นน้ำนะครับ นะครับ จะได้ทำการเล่นน้ำนะครับดูนะครับ ตัวนะครับตัวเล็กแล้วก็เป็นขนาด เป็นช้างที่ใช้ในการทำงานนะครับในการตรวจสุขภาพนะครับช้างเป็นช้างนะครับ อีกที่การของนะครับ บ๊ายบาย ไปอีกที่นะครับ แต่เราดูการสอนที่เส้นในช่วง และ นอกจากนั้นนะครับยังจอดที่อยู่ที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เบลเยียมด้วยนะครับ
มาด้วยมา กินจะเล็บไปแล้วเนี่ย ก็ดูบอก แหวะ ไม่ยังไม่ซื้อยามาให้ไม่ลองอ่ะ แม่กินกล้วยด้วยอ่ะไอลืมเหรอ แน่นเลยอ่ะ เล่นลงมาลงมา
ไปอีกนี่ วายวาย
กินไหม อื้อหือ กำใหญ่กำใหญ่ นี่นี่นี่เอามือเอามือกำนี้ไว้เลย
เพื่อให้มันแข็งแรงได้เนี่ย มันม้วนเป็นอย่างนี้เลย แข็งแรงเจี๊ยบเลยอ่ะ แล้วทำไมไม่เล่นน้ำอ่ะ ไปถึงแล้วดูหน่อย คม เผ็ดๆนะ ที่มันก็เฉะ
พันธุ์ไทยนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงกันส่วนใหญ่ในประเทศไทยเลยนะคะ จริงๆก็มีเลี้ยงทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะคะ แต่ว่าน้ำเค็มเนี่ยเขาเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างดุนะคะ ก็ไม่ได้เป็นมิตรเท่าน้ำจืดเราเลยเอามาแกะกันไม่ได้นะคะแค่เนี่ยอยู่ช่วงสั้นๆเองนะคะ สามสิบถึงสามสิบสาม องศานะคะ ถึงได้เห็นมีน้ำอยู่รอบๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาขาดความชื้นเนี่ยไข่เขาจะแห้งเพราะขาดน้ำนะคะ เขาจะมีแถบเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ เป็นแถบคาดตาเลยนะคะ สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า ถ้าเราเห็นมีแถบแบบนี้นะคะ แปลว่าเขามีตัวจระเข้อยู่ข้างในนะคะ อันนี้สามารถจับได้ แล้วสีของไข่ด้านข้างเนี่ยจะเริ่มเข้มขึ้น เพราะว่าเขาเริ่มมีเส้นเลือดมีอะไรแล้วนะคะ
น่ารัก
อยากออกแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ส่วนที่เราจะจับเขาเนี่ยนะคะ เป็นช่วงคอนะคะ แล้วแต่ว่าบางคนจะเจอบางบางคนบางตัวเนี่ยเขาก็โชว์เนี่ยรีบรีบโชว์ออกมาแบบนี้นะคะ บางตัวก็เราต้องแกะไปก่อน ถ้าเขายังนิ่งอยู่ยังไม่ขยับเนี่ยให้เราเล็งช่วงคอเขาไว้แบบนี้นะ เราไม่หนีบเขาอย่างนี้นะคะ
พี่จะ
ก็ช่วยตัดสายสะดือด้วยนะคะ
พี่มันมีใครอยู่
ตัดไม่ยากนะคะ ถ้าใครใช้กรรไกรได้นะคะ ก็ตัดเป็นนะคะ
พี่ใส่กันใจ
เพียงแค่ระวังนะคะ
ดู
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ระวังไม่ให้โดนขาโดนท้องเขานะคะ นี่ค่ะ ตัดห่างออกมานิดนึง ไม่ต้องชิดมากนะ สองสามวันเขาก็จะหลุดไปเองนะคะ อ่า ตัดได้เลยนะคะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยบางคนถ้าเจอตัวเขาดิ้นแรงๆ บางทีหลุดเองได้นะคะ ก็แข็งแรงดี เพียงแต่ว่าเลือดเขาอาจจะหยุดไหลช้ากว่าเราตัดให้เขานิดหน่อยนะคะทบทวนกันอีกทีนึงนะคะ
ไม่น่าพูดดู
ว่าจับแบบไหนเนาะ เวลาจับจระเข้เนี่ยนะคะ คล้องคอเขาแบบนี้นะ นี่นะคะ เอามือเขาอยู่บนตัวเรานะคะ
ลองด้วย
จุ๊บจุ๊บกันแล้วเปล่า หนูยังเป็น อ่ะ ตัวหนู ลองเขาไว้หน่อยลูกเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาเด้งออกมาลูก
พอก่อนค่ะพอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเด้งออกมา อยากอยากได้ท่านี่ไหมให้คุณแม่ถ่ายให้ไหม ถือไข่แล้วให้คุณแม่ถ่ายรูปให้หน่อยหนึ่ง แล้วค่อยๆวางค่อยๆนะเดี๋ยวลูกเอาน้องเข้ามือเลย เอาน้องเข้ามือเลย อ่านั่นแหละค่ะ ค่อยๆดึงมานะคะ
ดึงออกมาค่อยๆลูกดูดูว่ามีสายสายสะดือหรือเปล่า
ค่อยๆค่ะค่อยๆปล่อยค่ะปล่อยค่อยๆปล่อยนะคะว้ายหนูดึงออกเลย ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ค่อยๆปล่อย
ค่อยๆปล่อยมันก็หลุดแล้วค่ะอ่า
แต่ไม่ต้องไปถูหน้าเขานะคะ ชื่ออะไรคะ
ไม่รู้จะตั้งว่าอะไรให้น้องตั้งดีกว่า
ตัวนี้ชื่ออะไรลูก
จำไม่ได้
ตั้งชื่อว่าอะไร
ไม่รู้ว่า
อ่าไม่รู้อ่ะไม่ได้รู้อ่ะลงน้ำไปไม่รู้อ่ะ ไม่มีชื่อ
เอาแค่สอง แม่มันมีผีอยู่ข้างในน้ำด้วย
แล้วแต่
อันด้วย
หรอ ต้องแปรงฟันยังไง
ทำไมมันจะ ต้องให้แม่มัน มันพ่อนะพ่อพ่อพันตุก็บอกต้องให้แม่แบ่งฝันให้ ไปนะ
มาดูตรงข้างล่างมามาก่อน
หนึ่งรายการสองมันอันนี้
ใครตีกันนะ
ใครตีกัน <laughs> น่ารักไหม
น้องเมีย
เพราะล่ะจับจับได้ด้วย
ไอ้อะ ตรงนี้ใช่ไหม
เขาหลับตาข้างเดียว
มองหน้าด้วยเหรอ เลยนะ
มันเป็นอะไรถึงได้ลูก อันนี้อันนี้สดๆคือน้องงูอะเมื่อวาน
จ้าเอ๋ อะไรลูก
ไหนลูก
อะไรเหรอคะ จับจับได้ใช่ไหมคะ เขาจะเอาอะไร เขาจะเอาอะไรเขามาหามามาทำไม
ออกมาดิ ก็ออกมา
เอาหล่น
คนนี้เกาคางได้อะไรได้หมดเลย
อุ๊ย
รู้สึกไอ้ตรงนี้มันแสง
สวย
ใช่ค่ะสวย
มาก
น่ารักดี
ตื่นเลย เหมือนน้องเล่นอะพอพอพูดเรื่องของเล่นคือปั๊บ <laughs> เออหัวขึ้นบอกว่าอ่ะไปเลย ยืนยืนยืน ยืนดู
ดู
เมียวมัน
อะไรนะมันเป็นยังไงอาการลูก
ปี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 
มาขึ้นมา น้ำตา
เซลเซลโอ้โห
จะใช้ในเราถึงเลยค่ะ
ปีปีที่แล้วอะเต็มเลยอะ